สภาพหมาเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ จิ๊บ Jibarii ค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับมาในสถานที่ที่คุ้นเคยกันอีกแล้วกับสถานีรถไฟกรุงเทพหรือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ กับทริปนั่งรถไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไปเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อย จังหวัด Kanchanaburi กันค่ะ ด้วยความที่มากับขบวนนำเที่ยวนะคะ แน่นอนว่าความเป๊ะของเวลาเนี่ยแน่นอนจริงๆหกโมงครึ่งนะคะ รถไฟก็สตาร์ทออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพงทันทีเลยค่ะ เอาจริงๆทริปนี้จะต้องเกิดขึ้นนานแล้วแหละ แต่รอบที่แล้วค่ะ จิ๊บตกรถไฟค่ะ ตื่นมาตอนรถไฟออกอะค่ะ ทุกคนก็เลยกลับมาแก้ตัวใหม่อีกครั้งในช่วงต้นเดือนตุลาคม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามกำหนดการเดิมถ้าเราไม่ตกรถก็คือจะมาในช่วงที่เขาบอกกันว่าน้ำตกไทรโยคน้อยมีน้ำมากแบบพีคๆเลยนั่นก็คือเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายนแต่จิ๊บมา late กว่าเวลาที่เขาบอกไว้แค่อาทิตย์เดียวเนี่ยก็ไม่แน่ใจเลยว่าน้ำตกไทรโยคน้อยจะยังมีน้ำเยอะอยู่ไหมบนรถไฟนะคะ ก็จะมีการรับออเดอร์เมนูอาหารเช้าด้วยนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ถูกใจเมนูบนรถไฟนะคะ ก็สามารถลงมาซื้อได้ที่สถานีนครปฐมค่ะ เพราะว่าจะมีการแวะจอดให้เราเนี่ยลงไปช้อปปิ้งประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีนะคะเหมือนกับตอนทริปรถไฟนำเที่ยวสวนสนปฏิพัฒน์เลยค่ะส่วนรอบนี้นะคะจิ๊บก็ได้ข้าวเหนียวหมูปิ้งร้อนๆกับกาแฟขึ้นไปนั่งกินบนรถไฟค่ะ ตอนกลับมาดูขบวนรถไฟให้ดีๆนะคะเพราะขบวนนำเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อยกับสวนสนปฏิพัฒน์ออกเวลาเดียวกัน ซึ่งถ้าจะไม่ผิดขบวนรถไฟนำเที่ยวไทรโยคน้อยกับสวนสนปฏิพัฒน์เนี่ยก็จะมาแยกกันที่สถานีรถไฟนครปฐมเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขึ้นผิดขบวนเนี่ยเราไปอีกทางนึงเลยนะ หลังจากนี้ก็นั่งกินลมชมวิวไปยาวๆเกือบสามชั่วโมงค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมารับออเดอร์อาหารเย็นกับขนมของฝากนะคะ ส่วนตัวเนี่ยจิ๊บก็แนะนำขนมเทียนแก้วที่เจ้าหน้าที่แนะนำแหละรสชาติอร่อยใช้ได้แนะนำเลยค่ะ
Few moments later.
นั่งกันมาเพลินๆนะคะ รถไฟก็จะมาจอดที่สถานีสะพานแควใหญ่ค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญนั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ
รถไฟจะจอดให้เราเดินเล่นถ่ายรูปนะคะ อยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ
แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงจังหวัด Kanchanaburi สิ่งแรกที่ทุกคนนึกถึง นั่นก็คือสะพานประวัติศาสตร์ สะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้แหละค่ะ เอาจริงๆวันที่จิ๊บไปนะคะ ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ค่อนข้างครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยแหละ แต่วิวที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือยังสวยอยู่
รอบที่แล้วก็ เดินไปสุดทางแล้วนะ ที่มา Kanchanaburi สองชั่วโมงอะค่ะ ไปดูคลิปเก่าๆได้นะ อันนั้นไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สงครามโลกค่ะ อยู่ที่ฝั่งนู้น อ่ะนี่ ตรงนั้นนะคะ เสียดายมากเลยที่เขาจะปิดตัวนะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึง วันที่เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้
แน่นอนว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยเป็นจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวต้องมาถ่ายรูปกันใช่ไหมคะ คนก็จะค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ จิ๊บก็ขอแนะนำว่าถ้าเราลงรถไฟมาแล้วเนี่ยเดินมาให้เกือบสุดๆทาง นักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะไม่ค่อยแออัดเท่ากับตัวต้นสายที่ใกล้ๆรถไฟแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราได้บรรยากาศเหมือนครองสะพานอยู่คนเดียวนะ ซึ่งจิ๊บก็ไม่แน่ใจว่าวันที่จิ๊บไปเนี่ยคนมันน้อยหรือว่าคนไม่ค่อยเดินมากันนะคะ ก็เลยทำให้จิ๊บอะได้ภาพสวยๆแบบที่ทุกคนกำลังเห็นเนี่ยแหละ
ถ้าถามว่าเวลา ยี่สิบห้า นาทีตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควน้อยไปไหม ส่วนตัวจิ๊บมาคนเดียวจิ๊บก็คิดว่ามันก็ไม่ได้มากหรือน้อยจนเกินไปนะคะกำลังพอดีพอดี ส่วนใครที่มากันเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยอาจจะเสียเวลาตรงผลัดกันถ่ายรูป แต่ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะพอดีพอดีกับเวลา ยี่สิบห้า นาทีนะคะ
ถ้าเหลือเวลาก็แนะนำว่ามาถ่ายรูปที่หน้ารถไฟด้วยนะคะ หน้ารถไฟในที่นี้ก็คือถ้ามาเป็นกลุ่มคณะเนี่ยจะดีมากๆเลยเพราะว่าคนนึงนะคะ ไปยืนอยู่ข้างบนรถไฟส่วนข้างล่างอะถ่ายช้อนขึ้นไปจากก็จะได้ภาพเรายืนอยู่บนหน้ารถไฟแบบจึ้งๆไปอีกแบบนึงนะ จุดนี้เจ้าหน้าที่เปิดประตูห้องบังคับรถไฟให้เราได้ดูกันด้วยนะ เอาจริงๆจิ๊บก็เพิ่งเคยเห็นห้องบังคับรถไฟเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
วันนี้อากาศร้อนมาก
เหมือนว่าฝนใกล้จะตกด้วย อากาศก็เลยค่อนข้างจะร้อน ร้อนแหละ เออ ไม่นิดนึงแล้วอะร้อนมาก
เอาล่ะ ได้เวลาไปกันต่อค่ะ หลังจากนี้นะคะ รถไฟก็จะมุ่งตรงไปที่สถานีน้ำตก หรือจุดหมายของเรานั่นก็คือน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ โดยที่ไม่มีการแวะจอดที่ไหนอีกแล้วนะ ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆค่ะ จนเกือบ สอง ชั่วโมงนะ ในการเดินทางไปที่น้ำตกไทรโยคน้อยกันค่ะ เอาจริงๆวันนี้ค่อนข้างจะลุ้นกับสภาพอากาศมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีสิทธิ์สูงมากๆที่ฝนจะตกลงมา ท้องฟ้านี่ครึ้มสุด จากที่ท้องฟ้าครึ้มๆช่วงแรกๆ นั่งรถไฟมาสักพักใหญ่ๆ ท้องฟ้าก็เหมือนจะเป็นใจให้เราสดใสขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ การได้นั่งมองวิวสองข้างทางผ่านหน้าต่างของรถไฟ ธรรมชาติสีเขียวๆกับท้องฟ้าใสๆสีฟ้าคราม ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการนั่งรถไฟเลยนะ จิ๊บน่าจะลืมบอกในตอนต้นนะคะว่ารอบนี้นะก็มาด้วยรถไฟขบวนพัดลมนะคะ เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะจองรถตู้แอร์ได้นะคะ เอาจริงๆนะทริป Kanchanaburi เนี่ยตู้แอร์นี่จองยากกว่าส่วนสวนปฏิพัฒน์เยอะมากๆเลยค่ะ ราคาตู้แอร์นะคะ สองร้อยสี่สิบ บาท แต่ติดตรงเงื่อนไขที่ว่าจิ๊บอยากมาในช่วงที่เขาบอกว่าน้ำตกไทรโยคน้อยมีน้ำมาก ซึ่งถ้ารอจองตู้แอร์เนี่ยคงจะไม่ได้มาในช่วงนั้น ก็เลยตัดสินใจยอมที่จะมาตู้พัดลมแทนค่ะ แต่เอาจริงๆนะคะ การนั่งตู้พัดลมเนี่ยก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเมื่อเรามาถึงช่วงสะพานที่เป็นจุดใกล้ถ้ำกระแสนะคะ รถไฟก็จะค่อยๆชะลอให้เราได้เอามือไปสัมผัสเพื่ออธิษฐานกับหน้าผาเขาบอกว่าตรงเนี้ยถ้าอธิษฐานแล้วเนี่ยก็จะสมหวังอย่างที่อธิษฐานไว้นะคะ ซึ่งจิ๊บก็ไม่แน่ใจเลยว่าสิ่งที่จิ๊บอธิษฐานไปเนี่ยจะสมหวังไหมแต่ขออธิษฐานก่อนค่ะ เอาจริงๆจิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าพอเป็นตู้แอร์แล้วเนี่ยมันจะสามารถเปิดหน้าต่างออกไปสัมผัสหินเหมือนที่เขาชะลอให้เราได้สัมผัสหินตรงถ้ำกระแสหรือเปล่า ส่วนตัวคิดว่าจุดนี้เหมือนเขาทำเป็นจุดขายเพื่อชดเชยที่ไม่สามารถปล่อยให้เราลงไปเดินเที่ยวที่ถ้ำกระแสได้นะคะ ถ้าเราได้มาที่จุดนี้ด้วยมันจะ perfect มากๆเลยแต่ก็เข้าใจเรื่องของการทำเวลาเนาะเพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการเดินเที่ยวถ่ายรูปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะไปท่องเที่ยวที่ถ้ำกระแสโดยตรงจิ๊บก็มีอีกคลิปหนึ่งที่ทำไว้แล้วนะกับการเดินทางมาเที่ยวถ้ำกระแสนะคะ ส่วนหนึ่งจิ๊บก็ต้องขอชื่นชมพี่เจ้าหน้าที่รถไฟในตู้ที่จิ๊บนั่งนะคะเพราะพี่เขา entertain เก่งมากๆเลยค่ะทำให้เราเนี่ยเดินทางไม่เบื่อเลยเพราะจะมีการล่อซื้อเราตลอดเวลาค่ะอย่างตอนนี้นะคะ ก็คือล่อซื้อผู้โดยสารให้ตามหาแกะเงินกับแกะทองค่ะ และนี่ก็คือแกะเงินกับแกะทองที่พี่เขาบอกค่ะ จริงๆ ก็จะมีหลาย ๆ จุดที่ชวนให้ว้าวนะคะ อย่างเช่นโซนป่าอเมซอนโซนสวรรค์นะคะ ซึ่งพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะคอยแนะนำเราตลอดทางเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะได้นั่งอยู่เฉย ๆ นะคะ เพราะพี่เขาจะชี้ชวนให้เราลุกขึ้นไปถ่ายรูปทำกิจกรรมระหว่างทางนะคะสำหรับขบวนรถไฟนำเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ จะพิเศษกว่าขบวนปกตินิดนึง ตรงที่ว่าถ้าเรานั่งรถไฟขบวนปกติที่ไม่ใช่สายนำเที่ยวเนี่ยก็จะมาจอดแค่ถึงสถานีน้ำตกนะคะ แล้วเราจะต้องนั่งสองแถวสิบบาทนะคะ ต่อเข้าไปที่น้ำตกไทรโยคน้อยอีกที
ถึงแล้วค่ะ มาถึงตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า เดินเข้ามาก็รู้สึกแบบเย็นๆแบบไอน้ำมาแล้วนะคะ ซึ่งรถไฟนำเที่ยวเนี่ยก็สะดวกมากๆเลยเพราะว่าเราสามารถลงจากรถไฟแล้วเดินเข้าน้ำตกไทรโยคน้อยได้เลยค่ะสำหรับทริปรถไฟนำเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะก็จะมีเวลาให้เราอยู่ที่น้ำตกไทรโยคน้อยประมาณสองชั่วโมงครึ่งค่ะโดยเราจะกลับมาขึ้นรถไฟอีกครั้งตอนบ่ายสองโมงครึ่งนะคะจังหวะแรกที่เดินเข้าไปถึงน้ำตกนะคะก็รู้สึกได้เลยว่าน้ำน้อยสมชื่อน้ำตกไทรโยคน้อยเลยค่ะเอาจริงๆรอบนี้ก็รู้สึกว่าน้ำเนี่ยเยอะกว่ารอบแรกที่จิ๊บเคยมาเมื่อหลายปีก่อนแล้วนะคะน้ำใสไหลเย็นดีค่ะแต่ไม่คาดหวังก็เท่ากับไม่ผิดหวังจะดีกว่าค่ะ
น้ำถือว่าเยอะกว่าที่เคยมาครั้งแรกค่ะ มันปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะนะมันก็จะไม่ค่อยมีค่ะ ได้ยินมาว่าช่วงเวลาที่เหมาะน่าจะต้องมาช่วงประมาณแบบหน้าฝน เดือนกรกฎา สิงหากันยาอะไรอย่างเงี้ย
ที่น้ำตกไทรโยคน้อยก็จะมีบริการให้เช่าเสื่อแล้วก็สามารถสั่งอาหารมานั่งกินบริเวณน้ำตกได้นะคะ นอกจากนี้นะคะที่นี่ก็ยังมีร้านค้าร้านของฝากอื่นๆให้เราเลือกที่นี่มีทุกอย่างเลยค่ะเอาจริงๆเห็นเด็กๆเล่นน้ำแล้วก็รู้สึกอยากจะกระโดดเล่นน้ำแบบเด็กๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าอยู่ในวัยขี้เกียจแล้วขี้เกียจอาบน้ำขี้เกียจสระผมแต่งตัวใหม่นะคะก็เลยเลือกที่จะ enjoy moment ด้วยการชมวิวกินบรรยากาศไปนะคะแล้วก็เดินเล่นดูรอบๆค่ะว่ามันมีอะไรบ้างตอนที่มาครั้งแรกเนี่ยจิ๊บก็ไม่ค่อยได้เดินสำรวจอะไรนะคะเพราะว่ามากับเพื่อนๆที่ทำงานหลายคนเนาะเราก็ไม่อยากจะทิ้งเพื่อนแล้วอยู่ก็ปลีกวิเวกไปก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้เดินสำรวจอะไรรอบๆอะค่ะมารอบนี้มาคนเดียวเราก็เลยทำตามใจตัวเองได้เต็มที่เดินสำรวจไปรอบๆค่ะว่าที่นี่มีอะไรบ้างเอาจริงๆรอบนี้มาจิ๊บก็ยังเดินสำรวจไม่ทั่วเลยนะ
เดี๋ยวเราลองไปที่ คาเฟ่ไทรโยคน้อยด้วยนะคะ ต้องเดินขึ้นไปบนเขา โอเค
ในส่วนของคาเฟ่ไทรโยคน้อยคอฟฟี่นะคะต้องเดินขึ้นบันไดไต่ขึ้นเขาค่ะซึ่งจุดนี้จิ๊บเองก็ไม่เคยมาเหมือนกันค่ะในรอบที่แล้วซึ่งจิ๊บเองก็เพิ่งมารู้เมื่อไม่นานมานี้นะคะว่ามันมีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ด้วยตอนที่บังเอิญไปเจอคลิปที่ดูโดยบังเอิญนะคะตอนเดินขึ้นไปถือว่าเหนื่อยใช้ได้เลยค่ะได้ออกกำลังกายไปในตัวแต่จะบอกว่าบรรยากาศข้างบนคือคุ้มค่าที่เราเดินเหนื่อยขึ้นมาค่ะบรรยากาศคือร่มรื่นมากๆสวยมากๆคิดกับตัวเองเลยว่าตอนนั้นเราพลาดตรงนี้ไปได้ยังไงกันนะ
ตรงนี้คือจุดต้นน้ำของน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ
เดินไปเรื่อยๆตามทางนะคะก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าคาเฟ่เนี่ยอยู่ตรงไหนอาจจะดูลึกลับซับซ้อนหน่อยนะคะแต่ว่าหาง่ายค่ะทุกคนตอนเดินเข้าไปนะคะก็จะเป็นคาเฟ่สไตล์ธรรมชาติที่จิ๊บรู้สึกว่ามันเป็นคาเฟ่ที่ดูน่ารักร่มรื่นดีอะค่ะให้ความรู้สึกแบบชิลๆมองวิวไปได้เรื่อยๆค่ะ
โอ้ยโอ้ยฟินฟิน
เอาจริงๆจุดนี้ไม่อยากไปไหนแล้วนะคะอยากจะนั่งปล่อยใจจอยๆอยู่ที่คาเฟ่เนี่ยแหละมองไปบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทำให้รู้สึกไม่อยากไปไหนแล้วอะแต่สิ่งที่จิ๊บไม่ได้คิดมาก่อนก็คือว่าฝนตกลงมาหนักมากจริงๆค่ะทุกคนในจังหวะที่กำลังคิดว่าจะอยู่ที่คาเฟ่ต่อไปรอให้ฝนหยุดหรือจะรีบลงไปข้างล่างแล้วไปหาที่หลบฝนจังหวะนั้นก็กลับตัวไม่ทันแล้วค่ะพอฝนตกหนักมากๆก็เพิ่งมาคิดขึ้นได้ว่าเราอะอยู่บนเขาใช่ไหมถ้าเกิดว่าฝนตกหนักไม่หยุดแบบนี้เราจะลงไปข้างล่างไม่ทันเวลารถไฟออกแน่นอนซึ่งนอกจากจะเรื่องของฝนตกน้ำที่มันไหลลงมาจากเขาจะทำให้เราอะเดินลงมาข้างล่างได้ลำบากมากๆค่ะซึ่งเป็นจุดเดียวที่จิ๊บรู้สึกว่าพลาดมากๆถ้าตัดสินใจลงมาตั้งแต่ฝนยังไม่ตกเนี่ยเราอาจจะไปหาที่หลบไปขึ้นรถไฟเตรียมตัวกลับได้ง่ายกว่านะแต่ในเมื่อตัดสินใจพลาดไปแล้วนะก็ต้องรับผลที่เราตัดสินใจก็นั่งรออยู่อย่างนั้นนานอยู่พักใหญ่เลยค่ะจนคิดว่าถ้าเราไม่ฝืนลงตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ทันเวลาที่รถไฟจะออกแน่ๆก็เลยตัดสินใจเดินไปค่ะ
เครียดแหละไม่รู้จะลงยังไงนะคะอืมไงเดีย
เดินไปกรีดไปหลายรอบมากเพราะว่ารองเท้าลื่นตะไคร่น้ำค่ะดีนะที่จิ๊บก็คือยังทรงตัวอยู่นะคะใดๆก็ขอชมตัวเองหน่อยว่าเก่งมากที่สามารถลงมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ทำเวลาได้ดีด้วยค่ะ
มอกแมก สภาพแบบหมาเลยวันนี้ทริปวันนี้ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจให้เราเท่าไหร่ปกติมากับรถไฟนะคะถึงแม้ว่าฝนจะตกอ่ะเราจะไม่เปียกแต่รอบนี้คงไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงแบบเปียกๆมอมแมมมอมแมมลูกหมาลูกหมาอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ยังเหลือเวลาอีกนิดนึงนะคะก็เลยตัดสินใจว่าจะเดินไปที่น้ำตกค่ะเพื่อดูว่าน้ำตอนที่ฝนตกเนี่ยเป็นยังไงบ้างพอเห็นแล้วบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าสวยสะใจน้ำเยอะมากๆเลยค่ะเกินความคาดหมายไปเยอะถึงแม้ว่าเราจะเปียกมากๆแต่วิวที่เห็นตรงหน้าคือมันดีมากเลยอ่ะทุกคน
ขามาก็มอมแมมขากลับก็มอมแมมโอเคค่ะกลับบ้านกันนะคะจบทริปแบบมอกแมกมอกแมก
ถึงทริปนี้จะเป็นทริปไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังแต่มันเกินที่หวังไปมากๆเลยค่ะปกติเวลาฝนตกระหว่างการออกทริปอาจจะทำให้เราหมดสนุกแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกขอบคุณมากๆที่ตกลงมาในระหว่างที่เรากำลังออกทริปเพราะมันทำให้บรรยากาศที่เห็นตรงหน้าสวยประทับจิตประทับใจแบบที่จิ๊บไม่เคยคาดหวังมาก่อนว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้คือภาพที่เห็นตรงหน้าเนี่ยมันบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูกเลยอะมองเห็นในกล้องยังว่าสวยแต่ของจริงที่เห็นด้วยตาเนี่ยมันทำให้เราประทับใจมากกว่าที่คิดไว้แบบเยอะมากๆเลยค่ะมันคงเป็นแบบนี้สินะความรู้สึกที่ได้รับอะไรที่มันเหนือความคาดหมายนะเป็นอีกหนึ่งวันที่ทำให้จิ๊บรู้สึกมีความสุขกับการได้เห็นอะไรสวยๆที่อยู่ตรงหน้าแบบนี้อยากให้ทุกคนได้รู้สึกอะไรแบบนี้เหมือนกันจังถ้าความรู้สึกในตอนนี้ส่งผ่านไปถึงทุกคนได้ก็คงจะดีไม่น้อยเลยเนาะได้ได้หวังว่าคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้จะมีความสุขเหมือนกันนะคะ สุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกันนะคะ รถไฟก็จะจอดที่สถานี Kanchanaburi ให้เราลงไปท่องเที่ยวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
รถไฟจอดให้เราเที่ยวอยู่ที่สถานี Kanchanaburi ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือเราจะต้องกลับมาขึ้นรถไฟตอนห้าโมงเย็น ก็จะมีเส้นทางให้เราเลือกว่าเราจะไปไหนก็คือจะเดินตลาดใกล้ๆตรงสถานีก็ได้ หรือจะไปสุสานทหารพันธมิตรก็ได้ ถ้าเราไปสุสานใช่ไหม ก็มีสองแถวค่ะ ราคา ไปกลับก็คือสิบบาท เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปไหน
Little longer than a few minutes later.
สุดท้ายนะคะ จิ๊บก็ตัดสินใจมาที่สุสานทหารสัมพันธมิตรดอนลักค่ะ เป็นหนึ่งในสุสานที่ฝังศพทหารพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองไว้ที่นี่นะคะ
ที่นี่จิ๊บเคยมาเมื่อโห นานมากอะตั้งแต่เด็กๆเลยอะมาเข้าค่ายค่ะ เขาก็เลยพามาที่นี่ ก็วันนี้อึมครึมอึมครึมหน่อยนะ เพราะว่าฝนจะตกค่ะ ไม่รู้จะไปไหนก็เลยแบบอ่ะมา ระหว่างที่เราขึ้นรถตั้งหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดินตลาดมันก็เดินแป๊บเดียวเราไม่ได้ซื้ออะไรอยู่แล้วอะ อืม
และนี่ก็คือ One Day Trip กับรถไฟนำเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อยค่ะ เป็นอีกหนึ่ง One Day Trip ที่น่าสนใจกับการรถไฟที่สามารถมาเที่ยวคนเดียวก็ได้ หรือจะมากับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะ สุดท้ายนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ